ไปหลังหน่อยนะ
ไม่ไม่ได้ไปรอบเจดีย์ใช่ไหม พระหลายหลายจุด
นี่ไม่ได้ไปมาไม่ทันครับ
อืม
โอกาสท่านพระอาจารย์ ดอกเตอรชานิพิษอินทจารี เรียนถวายองค์พระเถรานุเถระ และ ศิษยานุศิษย์ใน องค์หลวงปู่ว่านทุกรูปที่เดินทาง มาร่วมในการถวายอาหารบิณฑบาตเนื่องในงาน อายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบเก้า ปีของพระเดชพระคุณเรา
ขออนุญาตท่านพระอาจารย์ครับแป๊บหนึ่งครับผม
เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป หลังจากฉันเสร็จตามที่ท่านพระอาจารย์ดรชานิพิษอินทจารีท่านได้ประชาสัมพันธ์ว่าเรา จะมีการทอดพระป่า เมื่อทอดพระป่าเสร็จนั้นตามกำหนดการน้ำหลวงจะเข้าในช่วง ประมาณ เก้านาฬิกาสามสิบนาทีเพราะฉะนั้นหลังจากถวายอาหารบิณฑบาตเสร็จเราจะ ไม่มีพิธีการใดๆโดยจะไหว้พระ
อืม
หลังจากนั้นแล้ว ก็จะได้นิมนต์พระสงฆ์ท่านนั้นอนุโมทนาให้พร และก็
ตอนนู้นขึ้นมาแถวให้ตรงแถวให้ตรงขึ้นมา
เมตตาพิจารณาอาหารเลย เพื่อเป็นการกระชับเวลาในการเตรียมรอรับผู้แทนพระองค์ด้วย ได้มีการประสานงานและภาพเมื่อคืนทราบจากท่านพระอาจารย์ก็มี
วันนี้พระบิณฑบาตหลายสาย
ยังมีพระคุณเจ้าส่วนหนึ่ง กำลังรับบิณฑบาตอยู่หลังจากที่ รับบิณฑบาตเสร็จแล้วก็ขอนิมนต์ได้ขึ้นที่ศาลาหอฉันเลยนะครับ ญาติโยมเราก็หาที่นั่งนะหาที่นั่งหาที่เหมาะๆกันแล้วกัน ตรงไหนนั่งได้นั่งเลย ต้องขออภัยนะพื้นที่ด้านใน อุโบสถด้านล่างเนี่ยทางวัดจัดเตรียมไว้ในส่วนของพิธีในช่วงเวลา สิบนาฬิกา ก็ไม่ให้มีการปรับเปลี่ยนเคลื่อนย้ายอะไรก็เลยไม่ได้เข้าไปใช้ บริเวณโดยรอบก็สามารถนั่งได้เช่นเดียวกันพิจารณาดูว่าตรงไหนที่สะดวกสะอาด กับข้าวไปทางโน้นเลยสาธุโน่นโน่นฝั่งทางโน้นกับข้าวถวายพระทางโน้นเลยนะทางโน้นทางโน้นเออเห็นไหมอยู่บนโต๊ะ อยู่ทางด้านนอกนะอยู่ทางด้านนอกถ้าหากว่า ใส่บาตรเสร็จแล้วจะรับบริการโรงทานเลยตอนนี้ก็ได้เช่นเดียวกัน ทยอยทยอยกันไปรับบริการโรงทานนะถ้าเรา